ท่านเจ้าบ้านถามกันมาเยอะ ติดตั้งฝ้า PVC ลายไม้ที่ผมติดตั้งเอง ราคาตารางเมตรละเท่าไหร่ ข้อดีของฝ้า PVC คือ ทนต่อความชื้น ไม่บวมน้ำ ไม่ลามไฟ ปลวกไม่กิน ไม่แตกร้าว มีความทนทานสูง อายุการใช้งานที่ยาวนาน ที่ผมชอบเลยคือการติดตั้งที่ง่าย และฝุ่นน้อยมากๆ ผมติดตั้งฝ้า PVC รวมทั้งหมด 150 ตารางเมตร ผมใช้ฝ้า PVC ขนาดกว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 300 เซนติเมตร ใช้จำนวน 180 แผ่น ครอบข้างเก็บงาน 120 เส้น ซีลาย 90 เส้น น็อตยิงซีลาย 200 บาท รวมค่าของทั้งสิ้น 47,900 บาท เฉพาะค่าของตกตารางเมตรละ 320 บาทเท่านั้นครับ ต่อไปเป็นค่าของบวกค่าแรง รวมทั้งสิ้น 52,900 บาท ทั้งหมด 150 ตารางเมตร ตกราคาตารางเมตรละ 360 บาทเท่านั้น อยากดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายชัดๆ กดหยุดแล้วอ่านได้ครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้ท่านเจ้าบ้านครับ หากต้องการรับชมการสร้างบ้านด้วยตัวเองแบบอัปเดตทุกวันของผม ติดตามได้ที่เพจบ้านสวนเศรษฐคุณครับผม หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ้านสวนเศรษฐคุณด้วยนะครับ